วันนี้พ่อไหวก็มาเที่ยวที่ สวนสาธารณะ แหล่ง หอยหิน แหล่งหอยหินโบราณนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ไปชมนะ ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ที่หนองบัวลำพูเนี่ยดิ้นได้นะครับดิ้นได้สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ ไดโนเสาร์กระดุกกระดิกได้ครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยขึ้นมาชมนะครับ ให้ชมดูไดโนเสาร์นะครับ นะครับ ตัวนี้ กระดุกกระดิกได้นะ กระดุกกระดิกได้นะครับไดโนเสาร์หนองบัวลำพู เหมือนมีชีวิตอยู่นะครับตัวลูกๆก็กำลังจะออกจากไข่นะครับงับงับนะครับ นะครับ แล้วก็ชมไปเรื่อยครับตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่ก็มีเราจะพาขึ้นไปทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็กระดุกกระดิกได้นะครับเห็นไหม ให้ดูครับให้ดูใกล้ๆนะครับตัวใหญ่ครับ สามารถกระดุกกระดิกได้นะ สามารถกระดุกกระดิกได้นะครับ เนี่ยไดโนเสาร์หนองบัวลำพู กระดุกกระดิกได้ด้วยนะครับ อ้าปากพะงาบพะงาบไปเลยครับเนี่ยกระดกหัวเลย หางก็แกว่งไปแกว่งมานะครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะงาบเอา <laughs> เดี๋ยวมันจะงาบเอานะครับต้องอยู่ไกลๆครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือไดโนเสาร์หนองบัวลำพูครับ ครับ จากไดโนเสาร์หนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปเรื่อยครับ ดูไกลๆครับมันกำลังจะเริ่มจะบินแล้วครับไง เริ่มจะบินแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อ้าวเห็นไหมครับ เนี่ยนกสามารถกระพือปีกได้ด้วยนะครับแต่บินได้ด้วยนะครับ ของแท้เลย <laughs> ของหนองบัวลำพูเนี่ยของแท้เลย นะครับ ที่แรก พอไหวเข้ามาก็ว่าจะมาดูแล้วก็จะผ่านๆไปพอดีเห็นมันแปลกๆตาดูก็ เอาเราลงคลิปให้สักคลิปหนึ่งนะครับเอาคลิปนี้ คลิปสัตว์เลี้ยง <laughs> สัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์ที่ บ้านห้วยเดือนะครับบ้านห้วยเดือจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตัวนี้อันตราย <laughs> ตัวนี้ ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมันงาบเอาฟันมันยาวครับ ฟันมันยาว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โหนี่ครับเนี่ย ดิ้นได้ครับกระดูกกระดิกได้ด้วยนะครับ ดูทั้งตัวนะครับทั้งตัว นะฮะ ครับ ตัวนี้น่ากลัวครับตัวนี้ กินอย่างเดียวครับกินไดโนเสาร์ด้วยกันนะ คนเข้าไปใกล้ไม่ได้กลัวครับกลัวกลัว <laughs> นี่ครับไข่มีหลายฟองนะครับแต่ละฟองมีตัวด้วยนะครับแต่ละฟองนะครับ ในฟองมีตัวด้วย ฟองนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ไดโนเสาร์กินพืชครับ ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ ดิ้นได้ ดิ้นได้โงกได้ กระดกกระดิกได้นะครับ ไดโนเสาร์หนองบัวลำภูนี่กระดกกระดิกได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่กระดุกกระดิกเลยตัวนี้ขี้เกียจครับตัวนี้ ขี้เกียจ อ้าวบอกว่าขี้เกียจนะกระดุกกระดิกซะแล้ว <laughs> บ่นว่าขี้เกียจไม่ได้ครับมันขี้เกียจ อันนี้เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกมาครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นน้ำตกนะครับ เป็นศาล พระนเรศวรนะครับศาลพระนเรศวร ที่ ทำขึ้นให้ใหม่นะครับแต่ก่อนสมัยก่อนพ่อไหวมามันยังเป็นร้านค้าในแถวนี้ครับก็ทำเป็นร้านค้าเป็นอะไรเอาไว้นะฮะให้ขายของ เดี๋ยวนี้ คนก็ ไม่ค่อยมาครับเดี๋ยวนี้มาน้อยครับแต่มีมาอยู่ครับ ศาลพระนเรศวรนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ หอยหิน150 ล้านปีนะครับ และไดโนเสาร์ นะครับ นี่เป็นหอยครับหอยหอยใหญ่หอยใหญ่ครับหอยใหญ่ หอยใหญ่ ที่ เป็นหอยใหญ่เลยให้เราดูครับผลิตภัณฑ์หอยหิน150 ล้านปีนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้มีคลิปเที่ยวอย่างเดียวนะครับคลิปนี้นะครับไม่มีตัวเลขนะครับ ถ้ามีตัวเลขก็ เดี๋ยวพ่อไหวจะไปที่ ศาลปลุกครับศาลปลุกไปขอที่ศาลปลุกอีกทีนึงนะครับ ครับศาลปลุกอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ให้ดูการ บรรยากาศ ไดโนเสาร์แล้วก็ สุสานหอยหิน150 ล้านปีนะครับที่บ้านห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ คือตรงนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสมัยก่อนที่พ่อไหวมาอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูแถวๆนี้ก็เพียงเป็นเส้นทางเล็กๆขึ้นมานะครับ คนก็มาเยอะครับคนก็มาเยอะเหมือนกันแต่ว่า เขายังไม่ทำไดโนเสาร์ไม่ทำอะไรขึ้นมาครับพอเดี๋ยวนี้ก็ทำไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้ว คนก็ขึ้นมาเที่ยวกันเยอะเลยครับ มาเที่ยวกันเยอะเลยพ่อไหวก็ได้ ผ่านไปผ่านมาก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าเขาสร้างขึ้นมาครับก็เพิ่งวันนี้แหละที่ได้ขึ้นมานะครับ มาทำทดลอง มาดูครับมาดูว่ามันเป็นลักษณะไหนน่าท่องเที่ยวไหมสถานที่ท่องเที่ยวหนองบัวลำพูของเรา เขตภาคอีสานของเราไม่ต้องไปไหนแล้วครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวกันเยอะเลยนะครับดูสิครับ นะครับ มีไดโนเสาร์ที่สามารถกระดุกกระดิกได้นะฮะ ป่านี่เป็นป่าทึบอยู่ครับ นะฮะ ให้ดูตัวนั้นครับตัวนั้นยัง กระดุกกระดิกอยู่เลยครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับอ้าวเห็นไหมครับ ครับเห็นไหม หัวยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่เลยครับ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับ เอาไว้ทำไว้ให้เป็นแนวทางนะครับให้ดูครับเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ ดูคลิปพอไหวแล้วอยากจะมาเที่ยวมาเห็นไดโนเสาร์ที่ดิ้นได้ครับที่กระดูกกระดิกได้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ครับเห็นไหมฮะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ